สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมเจมส์ลาลีก้าเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนค่ำคืนวันพุธนี้นะครับ ยังมี สอง ทีมตัวแทนจากสเปนลงเล่นใน สอง คู่ของรอบควอเตอร์ไฟนอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกแรก บาร์เซโลน่าจะบุกไปเยือนปาร์คเดอแปลงของปารีสแซงต์แชร์กแมงและแอตเลติโกมาดริดจะเล่นที่ เมโทรโปลิตาโนรับการมาเยือนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ไปกันที่คู่ระหว่างเปแอสเชกับบาร์เซโลนากันก่อนนะครับ คู่นี้ถือว่าเป็น เกมที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างมาก เปแอสเชถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งของแชมเปี้ยนส์ลีกรายการนี้คุมทีมโดยลุยส์เอ็นริเก้อดีตกุนซือที่เคยพาบาร์เซโลนาคว้าทริปเปิลแชมป์สมัยที่สองในประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้สภาพทีมของเปแอสเชมีปัญหาตรงที่อาชาพาคิมี่นะติดโทษแบนแบ็คขวาเลยจะต้องโยกเอามากินยอสมาเล่นแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นนูโนเมนเดสคู่เซนเตอร์หุบเอาลูคัสเอนันเดสมายืนกับทางด้านของลูคัสเบรันโดนะครับส่วนเปสเนลคิมเพมเบ้ยังคงมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ ในด้านกลางคาดว่าฟาเบลุอิสจะลงคุมเกมร่วมกับวอเลนไซอีเอเมรีแล้วก็วิติญญาส่วนแนวรุกเนี่ยนะครับ ที่ลงสนามแน่ๆก็คือคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้แล้วก็ อุสมันเดมเบเล่ในตำแหน่งของหน้าตัวเป้าแล้วก็ตัวรุกทางด้านขวาส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยคาดกันว่ามีอยู่สองคนครับที่เอริเก้อาจจะส่งลงสนามเป็นตัวจริงคนแรกคือแบรดลีย์บาโคล่าอีกคนหนึ่งคืออีกังอินก็ขึ้นอยู่กับว่าเอริเก้จะเลือกเกมในลักษณะไหนนะครับส่วน บาร์เซโลนาของชาบีเอนันเดสวันนี้ที่ไม่มีแน่ๆคืออเลคันโดบาลเดกับทางด้านของปาโบกาบีที่เจ็บยาวส่วนเฟรงกี้เดยองที่หายหน้าหายตาไปนานมีโอกาสที่จะออกสตาร์ทจากมานั่งสำรองไปก่อน ในระบบ สี่ สาม สาม มาร์คอันเดรแทสเกนจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับแบ็คขวาชูสกุงเด้แบ็คซ้ายชาวกันเซโลคู่เซนเตอร์เปากูบาซี่ยืนกับโรนันอาราโฮส่วนตรงกลางเซจิโรเบโตอันเดรคริสเตนเซนแล้วก็อินคายกุนโดกันถามว่าทำไมไม่ใช้เฟรงกี้เดยองตั้งแต่ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด คนแรกเลยเหตุผลเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือเดยองเรือสนามไปนานครับถึงเจ็ดนัดด้วยกันนะครับแล้วก็เพิ่งจะกลับมาซ้อมได้ไม่นานนักการมาลงเล่นในเกมที่สำคัญเช่นนี้ใน เกมที่แต่ทั้งสองทีม dynamic การเล่นสูงมากเนี่ยอาจจะทำให้เดยอง ยังปรับสภาพไม่ทันและเขามีใบเหลืองคาดโทษอยู่หนึ่งใบ แต่ว่าเดยองในสภาพที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จังหวะจากโคนยังไม่ได้ไปพลาดรับใบเหลืองเพิ่มเกมเลขสองที่มอนทริก ไม่มีเดยองนี่ถือว่าเสียหายหนักเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับที่เดยองจะนั่งสำรองไปก่อนส่วนแนวรุก นะครับลามินยามาลจะเป็นตัวจริงทางด้านขวาซ้ายราฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้จะเป็นกองหน้าตัวเป้าเฟร์รานตอเรสนะครับรวมไปถึงจอเฟลิกจะออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองไปก่อนเกมนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากๆสำหรับบาร์เซโลนานะครับเปแอสเชเล่นในบ้านคงไม่ยอมปล่อย ให้บาร์ซ่าหลุดรอดไปง่ายๆเพราะรู้ครับว่าไปเยือนบาร์ซ่ายังไงก็หนักเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาจะต้อง ชิงความได้เปรียบให้ได้ก่อนด้วยศักยภาพในเกมรุกเนี่ยผมมองว่าเปแอสเชมีโอกาสที่จะยิงบาร์เซโลนาได้ค่อนข้างสูงแต่เกมรับของเปแอสเชก็ค่อนข้างมีปัญหาเช่นเดียวกัน ก็ต้องหวังพึ่งการทำงานในแดนกลางของเปแอสเชนะครับซึ่ง แผงมิดฟิลด์อย่างลูอิสไซเนเมรี่วิตินยาถือว่าเล่นได้ทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกถ้าตรงนี้ทำได้สมดุล smooth บาร์เซโลน่าก็เหนื่อยนะครับผมมองว่านัดนี้บาร์ซ่าไปก็คงจะต้องไปเล่นเกมรับพยายามอย่าให้ผิดพลาดง่ายค่อยๆเล่นนะครับอย่าเปิดช่องเปิดโอกาสให้กับเปแอสเชได้เล่นโดยเฉพาะจังหวะสวนกลับมองว่าวันนี้เกมบาร์ซ่าเป็นรองนะครับและมีโอกาสที่จะพลาดได้เพราะหากว่าเกมเปแอสเชไม่ได้ก็ยังมีความสามารถเฉพาะตัวอันโดดเด่นของคิลิยัน เอ็มบั๊บเป้กับอุสมันเดมเบเล่ไว้คอยเล่นงานอีกมองว่าเปแอสเชมีโอกาสเฉือนบาร์ซ่าสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งแอตเลติโกมาดริดได้เก๋านะครับเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผมมองว่าวันนี้โชโลเน้นหนักนะครับและมีโอกาสที่จะเฉือนดอร์ทมุนด์ได้สักหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ